กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ขอต้อนรับ นายมานพ คงเสนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง คณะกรรมการนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานกลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตั้งและบริบทของสถานศึกษา กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่มีจำนวนโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น สิบ โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สอง โรงเรียน และโรงเรียนขนาดเล็ก แปด โรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่ในเขตบริการของสองตำบล คือโรงเรียนในตำบลหนองบัวโคก สาม โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวโคก และโรงเรียนบ้านห้วยศาลา ตำบลแสลงพัน เจ็ด โรงเรียน ประกอบไปด้วย โรงเรียนบ้านหนองผักโพด โรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมน้อย โรงเรียนบ้านโคกใหม่หนองสวง โรงเรียนบ้านหนองระนาม โรงเรียนวัดบ้านบุขี้เหล็ก โรงเรียนบ้านแสลงพัน และโรงเรียนจตุคามสามัคคีวิทยา โครงสร้างการบริหารงาน กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่ ตั้งขึ้นตามระเบียบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ว่าด้วยกลุ่มโรงเรียน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งที่ สามหกห้า ลงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนายประนอม วีรนันทสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผักโพด ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการ นายกิติชัย ตุพิมาย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านบุขี้เหล็ก รองประธานกรรมการ นายมงคลแมงวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยศาลา นายอำนาจอินทศร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแสลงพัน นายไวยพจน์ ตุพิมาย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมน้อย นายฉัตรชัย จริปรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองระนาม นางวรดา อ้อมวิหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกใหม่หนองสวง นางสุจิตรา ชัยอภิสิทธิ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวโคก นางสาวสายหยุด โพจันดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจตุคามสามัคคีวิทยา ร่วมเป็นคณะกรรมการ และนางสาวกนกกาญจน์ ฉวีวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ ดำรงตำแหน่งกรรมการและเลขานุการ โดยมีนางมณีรัตน์ เถื่อนแก้ว ศึกษานิเทศก์ประจำกลุ่มโรงเรียน ร่วมให้คำแนะนำ ชี้แนะ สนับสนุนส่งเสริมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในกลุ่มอย่างดียิ่ง ข้อมูลด้านบุคลากร กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่มีบุคลากรซึ่งประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน แปด คน ผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สอง คน ข้าราชการครูจำนวน ห้าสิบห้า คน พนักงานราชการจำนวน เจ็ด คน บุคลากรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน สี่ คน ครูอัตราจ้างจำนวน สิบสอง คน ธุรการโรงเรียนจำนวน เจ็ด คน และนักการภารโรงจำนวน แปด คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน ข้อมูลจำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำแนกเป็นระดับปฐมวัยจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบห้า คน ด้านคุณภาพผู้เรียน กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ ด้านการอ่าน มีค่าเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสอง มีค่าระดับการพัฒนาการอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม ด้านการอ่านรู้เรื่อง ค่าเฉลี่ยคะแนนที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม มีค่าระดับพัฒนาการที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด รวมค่าเฉลี่ยทั้งสองด้านที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่เจ็ด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าสอง อยู่ในลำดับที่ ห้า ของกลุ่มโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง การประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านคณิตศาสตร์ มีค่าคะแนนเฉลี่ยที่ สี่สิบจุดสองห้า ระดับค่าพัฒนาการที่ลบ แปดจุดห้าเจ็ด ด้านภาษาไทย มีค่าคะแนนเฉลี่ยที่ ห้าสิบสองจุดแปดสาม มีค่าระดับพัฒนาการที่ สามจุดศูนย์ห้า ค่าคะแนนเฉลี่ยทั้งสองด้านที่ สี่สิบหกจุดห้าสี่ ค่าเฉลี่ยระดับพัฒนาการที่ลบ สองจุดเจ็ดหก อยู่ในลำดับที่ เจ็ด ของกลุ่มโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง รูปแบบการบริหารกลุ่มโรงเรียน กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่มุ่งบริหารและจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน เต็มตามศักยภาพและบริบทของแต่ละสถานศึกษา เน้นการมีส่วนร่วมขององค์คณะในทุกภาคส่วน โดยยึดตามนโยบายเป้าหมายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัดให้เกิดคุณภาพ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด มุ่งให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมที่ขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็ว มีการสื่อสารระหว่างโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนและประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกลุ่มโรงเรียนในหลากหลายช่องทาง ประกอบไปด้วยการสื่อสารผ่านทางเฟซบุ๊กกลุ่มโรงเรียน เว็บไซต์กลุ่มโรงเรียน มีรูปแบบการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ และกำหนดรูปแบบการปฏิบัติงานในรูปแบบปกติและการประชุมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย จากความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในกลุ่มโรงเรียน ส่งผลให้กลุ่มโรงเรียนลำปลายมาศสี่มีผลการดำเนินงานหลักทั้งสี่ด้านดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย มีคุณภาพประสิทธิภาพอย่างดียิ่งทุกโรงเรียน และเราจะทุ่มเททุกสรรพกำลังในการร่วมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา นั่นคือคุณภาพผู้เรียนที่ดีมีความรู้ มีความสุข เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป